คุณผู้ชมครับจุดจบของคุณโกสุมและคุณรังสรรค์สองคนนี้ในแม่เบี้ย 2021 พีคมากเลยนะครับดินบอกเลยคลิปก่อนหน้าดินนำเสนอจุดจบคุณโกสุมไปแล้วอ้างอิงจากแม่เบี้ยเวอร์ชันก่อนเขาตรอมใจตายเขาถูกงูฆ่าตายด้วยความเต็มใจเพราะอยากจะตายตามสามีนะครับและดินก็วิเคราะห์ต่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนอื่นเพราะอะไรเพราะเราก็เห็นว่างูหรือว่าคุณไม่พลาดเรื่องการปกป้องดูแลคุณโกสุมและเมขลาดินก็เลยเห็นด้วยว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ล่าสุดครับจากการเปิดเผยเรื่องย่อแม่เบี้ย 2021 เนี่ยไม่เป็นแบบนั้นงูไม่ได้ฆ่าคุณโกสุมแต่เป็นคนนี้ครับคุณผู้ชมลองทายมาต้นคลิปก็ได้ว่าเป็นใครนะมาทายกันสนุกสนุกแต่ดินบอกก่อนเลยนะถ้าใครคิดว่าเป็นรุ่งทิพย์เมียหลวงปากแดงไม่ใช่นะครับผิดเลยนะแล้วเป็นใครล่ะมาดูกันนะครับคลิปนี้มี spoil ของ 2021 เลยนะใครหลบ spoil stop คลิปนี้ด่วนเลยนะแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีตามดินมาเลยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดิน Pacharapapon ที่ YouTube และ TikTok เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ในไม้ผัวของนางแก้วสาวใบ้เขารู้ว่าคนของรังสรรค์เนี่ยไปข่มขืนนางแก้วนะครับก็เลยโกรธมากจะไปฆ่าคุณรังสรรค์พอไปเนี่ยก็น่าจะเกิดการสู้กันนิดนึงนะเพราะในไม้นี่ก็มีแผลเยอะเลยคุณรังสรรค์มีปืนครับก็เลยใช้ปืนยิงในไม้จนตายเหตุการณ์นี้ทำให้คุณโกสุมซึ่งนับถือในไม้เป็นพี่น้องแท้ๆเนี่ยนะครับเสียใจหนักมากไม่อยากให้ลูกหลานเนี่ยได้เห็นความเลวร้ายอีกแล้วครับก็เลยจะพาเมขลาหนี กำลังจะพาหนีครับแต่สุดท้ายท้ายที่สุดครับทั้งคุณโกสุมและคุณรังสรรค์ถูกฆ่าตาย ไม่ได้ถูกงูฆ่า ไม่ได้ถูกรุ่งทิพย์ฆ่าแต่คนนี้ครับนี่อนง โอ้คาดไม่ถึงเลยอ่ะ คิดไม่ถึงว่าจะเป็นคนนี้อนงเมียอีกคนหนึ่งของรังสรรค์นั่นแหละ อนงเคยเป็นบ่าวเป็นคนรับใช้ของเรือนไทยมาก่อนนะครับก็คอยดูแลรุ่งทิพย์นั่นแหละแต่วันหนึ่งก็ไปได้เสียกับรังสรรค์ก็เลยขยับสถานะมาเป็นเมียอีกคนหนึ่งแต่ก็ยังต้องคอยดูแลรุ่งทิพย์นะครับแต่วันหนึ่งเขาก็นั่นแหละไปฟ้องคุณรังสรรค์เรื่องที่รุ่งทิพย์ไปมีชู้กับหมอคม แล้วก็ยังเป็นคนที่ออกคำสั่งนะครับให้คนของรังสรรค์เนี่ยเอาตัวรุ่งทิพย์ซึ่งถูกกรีดหน้าตัดผมเอาไปทิ้งให้ไกลจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกอนงร้ายมาก ร้ายที่สุดในเรือนนะครับก็ฆ่าทั้งคุณโกสุมคุณรังสรรค์แล้วมันพีคไปกว่านั้นอีกคุณผู้ชม มีการเปิดเผยว่าอนงเนี่ยหลังจากฆ่าทั้งคู่เสร็จแล้วหายสาบสูญไปหายไปไหนครับหายสาบสูญไปเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ ลุงทิมเป็นคนเล่าให้กับเมขลาและชนะชนฟังครับเมขลาก็เลยมีความคิดว่าจะออกตามหาอนงซึ่งนี่นับเวลาดูมันน่าจะประมาณ20กว่าปีแล้วไหม20กว่าปีอยากรู้เงื่อนงำตรงนี้อยากรู้เงื่อนงำมันมีอะไรอีกในเมื่อถ้าเกิดอนงเป็นคนฆ่านะครับหรือจริงๆแล้วอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับงูหรือเปล่าเพราะอย่างที่ดินบอกว่าทำไมเหตุการณ์นี้งูถึงพลาดถึงปล่อยให้โกสุมถูกฆ่าตาย น่าคิดนะเนี่ยดินมี question mark อยู่คุณผู้ชมคิดยังไงครับในเมื่ออนงเป็นคนฆ่าแล้วทำไมเมขลาถึงอยากตามหาอีกแล้วทำไมงูถึงปล่อยล่ะ ติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมโหมันพีคมากจริงๆสำหรับดินนะครับเขาเล่าได้น่าสนใจแล้วแตกต่างครับอยากรู้ว่าลึกๆมันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกก็ติดตามไปด้วยกันนะครับในแม่เบี้ยทุกคืนวันจันทร์อังคาร 20:30 นช่อง7 HD กด35และดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ bugaboo.tv นะครับส่วนช่วงละครไทยมาเกือบทุกวันประมาณ 1 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมก็กดติดตามได้ที่ YouTube มุมจอนะครับชี้ไปเลยหรือว่าด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มให้กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Pacharapapon ส่วน TikTok ปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมจุดจบของทุกๆตัวละครกำลังจะจบแล้วจริงๆครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ตอนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ